ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดี มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับตอนค่ำๆหลังทานข้าวเย็นกันเสร็จเรียบร้อยครับเสร็จจากภารกิจการงานนะครับ เราก็มารับชมกัน พูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์กันต่อครับ ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนยกตัวอย่างมา 1ชนิดนะครับเป็นเหรียญชนิดละ 10 บาทนะครับ3เหรียญ3ปีพศเช่นเดิมนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทั้ง3เหรียญนี้ รวมไปถึงราคาที่ประเมิน ไว้นะครับ ว่าจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆ แล้วก็รับชมความ พิเศษของเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็ อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแสงเทียนนำทางนะครับ เพื่อที่จะ เป็นกำลังใจ จัดหาข้อมูลดีๆทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2546 นะครับ ซึ่ง รายละเอียดของเหรียญนะครับโดยอย่างชัดเจนนะครับมีว่าจะผ่านมากี่ฟ้ากี่ปีนะครับนั่นก็คือ ความพิเศษของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกก็จะเป็นรูปเฟือง จักรสลับเรียบนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ด้านบนของเหรียญก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับ ซึ่งอักษรเบลนะครับ ที่เป็นจุด4จุดนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อ ผู้ อำนวยความสะดวกนะครับแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคา มีทั้งเลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวาครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายจะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2546 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2546 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 49 ล้านครับ 292,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่า ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากัน เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไป เป็นจำนวนมากนะครับ ไม่แน่ไม่นอนครับ ยอดผลิตที่แสงเทียนรายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อาจจะมีไม่ครบนะซึ่งยังไม่มีหลักฐานเป็นที่ยืนยันแน่ชัดนะครับ ว่ามี เหลืออยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ ดูกันอีก เหรียญหนึ่งนะครับ สภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 60% นะครับ แต่ตัวหนังสือครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับ เหรียญรุ่น พระเศียรเล็กนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2532 นะครับ ก่อนที่เราจะไป ฟัง ความพิเศษนะครับ ไป ดู ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองราคาอยู่ที่ 10 บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางครับ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับ จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 นะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ และด้านขวาของเหรียญครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2532 นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2532 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่ แสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากัน เนื่องจากว่าเป็น เหรียญที่หาค่อนข้างจะยากนะครับจึง อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ ได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2532 ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับซึ่งมีลักษณะพิเศษกันยังไง ขอเพียงแต่พี่ๆน้องๆนะครับ มีการสังเกตดูสักนิดนะครับว่า เป็นเหรียญแบบไหนและยังไงนะครับซึ่งอาจจะเป็นเหรียญแบบมีเนื้อเกินนะครับหรือว่าเหรียญไส้แตกนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีความผิดพลาดทางการผลิตนะครับนั่นก็คือเหรียญลักษณะพิเศษนะครับ ยิ่งใหญ่ ราคาก็อาจจะถึงขั้น หลายร้อยบาทกันเลยทีเดียวครับยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่หายากติดลำดับนะครับขึ้นอยู่กับ สภาพของเหรียญนะครับความสวยงามของเหรียญครับแต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับราคาจะสูงจะ ต่ำนะครับก็ขึ้นอยู่กับที่คนสองคนนะครับจะตกลงพูดคุยกันเอาเองนะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับ วันนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2540 นะครับซึ่งมียอดผลิตที่ ค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ แล้วก็ราคาก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี สีขาวและสีทองครับราคาอยู่ที่10 บาทเส้นผ่าศูนย์กลางครับ26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะเป็น รูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับมีทั้งเลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับ ด้านขวาของเหรียญครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2540 นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2540 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 9 ล้านนะครับ310,600 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกราคานะอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับหากันค่อนข้างจะยากนะครับ ซึ่งแสงเทียนเองก็มีอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูล ในส่วนนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดแสงเทียนก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำมาเหรียญแบบไหนเหรียญรุ่นไหนมานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ